Bangkok Gossip กระซิบ
Hi guys, how are you? Fine, thank you. Monday, Tuesday on Sunday. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ Speak English นะคะ พร้อมกับมาวินและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบต้องมี S ด้วยค่ะ เพราะวันนี้ค่ะมาวินมาพบกับนักเรียนนอก เพิ่งกลับมาจากลอนดอนค่ะ นั่นคือคุณ Bow Maylada ค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องโบนะคะว่ากลับมาถึงเมืองไทยแล้ว อยากทำอะไรต่อทันทีตามมาสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ Hi, yeah.
Hi, how are you today Bow Maylada กลับมาจากลอนดอนแล้วก็รับงานฉ่ำเลยนะ
Hi.
Hi.
Come on, Bow Maylada.
Yes.
Yeah, you go to the Paris, huh?
Not Paris, London.
Oh, London.
Yes.
สวัสดีค่ะคุณโบ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะรายการ Bangkok Gossip บินมาถึงประเทศอังกฤษอยู่ที่ลอนดอนกับน้อง Bow Maylada
ว้าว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 
<laughs> อยู่ที่ห้างค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นางกลับมาแล้วไปที่นู่นอยู่ลอนดอนหรือดอนเมืองคะเจอคนไทยเยอะมาก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคือคนไทยอ่ะเขาเหมือนตามล่า Bow Maylada กัน คือทุกคนเวลาเขาเจอบอกพี่หนูตามหาพี่ไม่คิดว่าจะได้เจอพี่จริงหนูว่าอ้าวนี่พวกเธอตามหาฉันเหรอ คนก็รอจะว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เจอแต่คนไทย
นอกจากดารานักแสดงคนไทยที่อยู่ที่นู่นเจอคุณเยอะไหม
ประมาณหนึ่งเลยค่ะเอาจริงๆคนไทยก็จะดึงดูดคนไทยด้วยกัน
แล้วมักจะไปกินอะไรอยู่นู่นที่รู้สึกว่าแบบอ๋อเมลดา driver
อาหารไทยค่ะจะเจอบ่อยมาก เพื่อนๆก็จะแบบว่าเบื่อแล้วอาหารฝรั่งไปกินอาหารไทยกันเถอะวะไทยอีกแล้วเหรอ
โอ้
กูยังไม่ได้ลองกินอาหารฝรั่งเลย
อาหารไหนก็สู้อาหารของอเล็กไม่ได้หรอก
จริงค่ะ อาหารของอเล็กนะคะบะหมี่อร่อยมาก
แล้วเขาแวะไปหาคุณที่นู่นด้วย ก็คือแบบพากันไปจอย
หนูบอกพี่เล็กว่าทริปนี้อ่ะพักผ่อนเนาะพี่เนาะเราก็คือใช้ชีวิตแบบอยากออกก็ออก อยากจะเดินก็เดิน อยากจะไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยใช่อย่างเงี้ยก็กินเอาให้มันอ้วนตัวแตกไปเลย
อยากกินก็กิน <laughs> ไปอยู่ลอนดอนเป็นเดือนละ ได้แรงบันดาลใจอะไรกลับมาเมืองไทย
อยากทำงานค่ะ
ด้านไหนเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เป็นร้อยตัวหรือยังคะ
ยังค่ะ ค่อยๆทำสถิติใหม่ไปเรื่อยๆ
น่ากลัวมาก
เราเต็มที่ลูกค้าก็เลยรักเอ็นดูเรา
เล่นหนักไหมพี่อยากรู้จริง
ตั้งใจเรียนมากครูถามทุกวัน How are you doing yesterday? What are you doing yesterday? ก็แบบ yesterday ทำอะไรวะ เป็นคนแบบว่าลบไว
ลบไป
ก็ต้องแบบมานั่งนึก หลังจากนี้ก็เริ่มจำได้แล้ว
อ้าว แล้วกลับมาไทยหลุด speak English แบบว่าไทยไม่ค่อยถนัดแล้วอะ
มีค่ะ พูดภาษาอังกฤษตกไทย ไทยตกอังกฤษ ที่เหลือก็คือตกหมดเลยพูดไม่รู้เรื่อง
Bangkok Gossip กระซิบ
เฮ้ กลับมาทอล์กเองทอล์กใจละกับแม่ผีอนงคนงามกันต่อจ้า
กลับมาแล้วค่ะ
<laughs> คุณ Bow Maylada กลับมาก็มีผลงานด้วยอนงหน่งนงค่ะเพราะว่าแบบหลายชาติมากเป็นยังไงมั่งกับการกลับมาแล้วก็มารับงานเลย
ชอบค่ะ ชอบอยู่แล้วโบชอบทำงานอยู่แล้ว ก็ทำงานอยู่นั่นไม่หยุดเลยตั้งแต่วันแรกที่ลงเครื่องมา
โอ้โหนางแบบพิธีกรนักร้องเป็นมาหมดเลยมีอะไรอีกที่คุณ Bow Maylada อยากเป็นอีก
กี่ไข่วะ
<laughs>
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจออกแบบจิวเวลรี่หรือว่าไม่ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทใดๆที่อยากทำหรือไม่ก็เป็นเจ้าของแบบว่า wellness ใดๆ
อ๋อที่มือ ซื้อได้ที่ใด
ที่ direct message Bow Maylada นะคะลองสั่งมาดู
แสดงว่ามีความรู้เรื่องจิวเวลรี่ด้วยความชอบ
ความรู้อาจจะไม่มากแต่ดีไซน์ได้อยู่ค่ะ
ถ้าเกิดอนาคตให้ตั้งชื่อคุณจะตั้งชื่อแบรนด์ของคุณว่าอะไรครับคุณโบเมล
โอ้โห โอ้โห diamond
<laughs> ถ้าเกิดได้เล่นละครอีกอยากเล่นแนวไหนกับช่อง3ของเรา
แนวไหนก็ได้ค่ะเอ็นดู Bow Maylada เหมือนเดิมโบก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ
นางน่าเอ็นดูมากสุดท้ายเจอคุณ Bow Maylada ก็ต้องทำท่า
1 2 3เฮ้ยเสียวว่า
<laughs> คุณโบว่า3 2 1
แฮ่
น่ารักมาก
น่ากลัวไหมจ๊ะ
ดิฉันชอบนางมากที่สุดเลยขอบคุณค่ะคุณโบ
Bangkok Gossip กระ